ค่ะในช่วงท้ายชั่วโมงนี้นะคะคุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนได้มุ่งมั่นตั้งใจในการอ่านหนังสือนะคะ เพื่อเตรียมตัวสอบธรรมะทางก้าวหน้านะคะ ในระดับคัดเลือกของโรงเรียนนะคะ ซึ่งเราก็จะมีการสอบในวันจันทร์หน้านะคะฝากนักเรียนได้เตรียมตัวอ่านหนังสือมาด้วยนะคะ คุณครูก็มีเรื่องฝากแจ้งนิดนึงค่ะคุณหัวหน้า
ทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู วันเสาร์นี้ไปติวสอบที่บ้านเราไหมล่ะ ก็ดีนะเดี๋ยวเราไป
ไปด้วยกันนะครู
เราคงไม่ได้ไปนะเราไม่ว่าง
โอเค
ครูมาโรงเรียนแต่เช้าจัง
ตื่นแต่เช้าน่ะ เอาของไปเก็บแล้วมาทำช่วยกัน
ได้ได้ทำรอไปก่อนเดี๋ยวเรามาช่วย
เฮ้ยไอเด็กวัดมองหน้าหาเรื่องเหรอวะ
เปล่านะเราไม่ได้หาเรื่องก็เธอเหยียบรองเท้าเราและเตะรองเท้าเราแบบนี้
นี่เพื่อนๆได้เวลาสอบธรรมะแล้วนะ
อืมกำลังจะเข้าไป
ค่ะ วันนี้ก็เป็น วันที่สอบนะคะ รอบคัดเลือกในระดับโรงเรียนนะคะ ขอให้นักเรียนได้มุ่งมั่นตั้งใจอ่านข้อสอบให้ดีนะคะ พิจารณาไตร่ตรองอ่านข้อสอบให้รอบคอบก่อนนะคะค่อยทำนะคะมีเวลา1 ชั่วโมงให้นักเรียนได้ลงมือทำได้ค่ะ
ครูครับ ทำไมทำความดีแล้วเพื่อนมากลั่นแกล้ง
ถึงเพื่อนจะกลั่นแกล้งเรานะคะ เราก็ไม่ต้องไปเก็บมาใส่ใจนะ ก็ขอให้เราได้มุ่งมั่นในการทำความดีนะคะ เราจะประสบผลสำเร็จในชีวิตได้ ก็ขอให้เราได้มุ่งมั่นในการทำความดีต่อไปนะคะ
รองเท้าอีกข้างหนึ่งฉันหายไปไหนเนี่ย
ฉันเห็นเธอเคยใส่ก็คิดว่าของเธอ เราเก็บมาให้
เออ ขอบใจนะภูมิ ที่ผ่านมาเราแกล้งนายมาตลอด แต่นายก็ทำดีกับเรา
ไม่เป็นไร เราให้อภัย เพราะเราเป็นเพื่อนกันนี่ ร้านนอกการเรียนแล้ว
นี่ภูมิ นายไม่ค่อยไปติวหนังสือกับเพื่อนเลยนะ ทำไมนายสอบผ่านเนี่ย
เรามีสติมีสมาธิอ่านหนังสือก็เข้าใจมากขึ้นนะ
วันหยุดนี้พวกเราจะไปช่วยงานหลวงตาที่วัดกับนายนะ
โอเค ดีเลย
ได้ยินว่าจะไปช่วยงานที่วัดเหรอ เราขอไปด้วยได้ไหม ที่ผ่านมาทำตัวแย่ๆ มาตลอด อยากทำตัวดีๆ บ้าง
การทำความดีของภูมิและเพื่อนๆนั้น เปรียบเสมือนการปิดทองหลังพระ เพราะการทำความดีไม่จำเป็นต้องอวดใคร หรือประกาศให้ใครรู้ สักวันความดีที่ทำไปนั้นจะส่งผลให้ชีวิต หน้าที่การงานประสบผลสำเร็จ เป็นรางวัลให้ได้ดี โดยไม่มีอะไรมาขวางกั้น
ก็ใครหนอใครดวงใจไฟทวิน เป็นผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ